สาเหตุที่เราปลูกบอนสีแล้วบอนสีเขาไม่โตนะคะ เพื่อนๆเขามีการชะงักการเจริญเติบโตโตช้า มีใบที่ซีดเหลืองแบบนี้นะคะ สาเหตุนั้นก็มาจากดินนั่นเองนะคะ เพื่อนๆ เมื่อเราปลูกบอนสีไปแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าดินนะคะ ดินที่เขามีความแน่นมากเกินไปนะคะ หรือว่าเวลาเราลดละน้ำเนี่ย จะให้เพื่อนๆดูนะคะ เวลาเราลดน้ำไป น้ำเขาจะขังอยู่แบบนี้นะคะ เพื่อนๆ คือเขาจะระบายช้ามากๆนะคะ นี่จะเป็นสาเหตุหนึ่งที่จะทำให้ต้นบอนสีของเรานั้นชะงักการเจริญเติบโต โตช้า มีต้นที่แคะแกน หรือว่าเมื่อเขาแทงหนอแทงยอดขึ้นมาใหม่เนี่ย ก็จะทำให้เขานั้นไม่โตนั่นเองนะคะ เพื่อนๆดูจากลักษณะที่มิ้นได้ลดน้ำน้องเข้าไปนะคะ ดูแบบว่าเหมือนยังไม่ระบายน้ำเลยนะคะ เพื่อนๆ สาเหตุเนี่ยก็มาจากการที่เราปลูกในดินเหนียวนั่นเองนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะมิ้นจะมาเปลี่ยนดินให้กับน้องเขาใหม่นะคะโดยที่เราจะใช้ดินร่วนนะคะเพื่อนๆ เราจะใช้ดินร่วนในการปลูกบอนสีเนาะ เพื่อที่จะให้น้องเขาเนี่ยสามารถเจริญเติบโตได้เต็มที่ แล้วก็ทำให้น้องเขาเนี่ย มีรากที่แข็งแรง สามารถหาอาหารเพื่อที่จะไปเลี้ยงลำต้นไปเลี้ยงใบได้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลื้อกระถางไปพร้อมๆกันนะคะ เพื่อนๆ เราจะมาดูว่ารากของน้องเขาเนี่ยยังเดินดีไหมนะคะ มิ้นก็จะเทน้ำออกเลยนะคะ เพื่อนๆ คือเราลดน้ำไปเนี่ยดูนะคะ <laughs> คือไม่ระบายน้ำเลยนะคะ ดูระบบรากของน้องเขานะคะ นี่คือมิ้นยกให้ดูนี่แบบว่ากล้ามขึ้นเลยนะคะเนี่ย หนักมากๆเลย เราก็จะดูรากของน้องเขานะคะ ลักษณะอาการที่ใบน้องเขาเป็นแบบนี้คือเขาบ่งบอกแล้วนะคะว่าระบบรากของน้องเขาเนี่ยเริ่มไม่ดีแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวมิ้นจะรื้อให้เพื่อนๆได้ดูเนาะ ดินแบบว่าดินเหนียวมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ก็จะรื้อยากนิดนึงนะคะ รื้อตัวนี้ก่อนนะคะ ดูรากน้องเขาแบบว่าไม่ค่อยจะมีเลยนะคะเพื่อนๆเราก็จะใส่ขันตัวนี้เลยเนาะ นี่นะคะเพื่อนๆคือแบบว่ารากน้องเขาแบบไม่ค่อยจะเดินเลยนะคะเนี่ยอันนี้คือต้นเล็กน้องเขานะคะ เดี๋ยวเรามาดูต้นถัดไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนดินให้กับน้องเขาใหม่นะคะ จากนั้นนะคะเพื่อนๆมิ้นก็จะมาใช้สูตรดินที่มิ้นได้ปรุงไว้นะคะซึ่งสูตรดินตัวนี้เราก็ได้เคยพูดก่อนหน้านี้แล้วเนาะเราก็เคยได้ทำคลิปไว้แล้วนะคะเพื่อนๆสูตรดินที่เราใช้ก็จะเป็นดินใบก้ามปูหมักนั่นเองนะคะเพื่อนๆซึ่งในใบก้ามปูเนี่ยเขาก็จะมีประโยชน์เยอะมากๆเลยนะคะเขาจะเป็นพืชตระกูลถั่วนะคะเพื่อนๆที่มีสารอาหารครบถ้วนนะคะที่มีธาตุไนโตรเจนนะคะ ดินก็จะชุ่มนิดนึงเนาะเพราะว่ามิ้นเอาเขาไปไว้ตากแดดนะคะเพื่อนๆมิ้นก็เลยได้ใส่น้ำให้เขานะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าดินเนี่ยที่เขาเป็นดินร้อนมากเกินไปก็จะ นำมาปลูกต้นบอนสีของเราไม่ได้นะคะเพื่อนๆก็จะใส่ประมาณนี้นะคะ จากนั้นมิ้นก็จะใส่ต้นบอนสีที่เราได้ล้างเปลี่ยนกระถางให้กับเขาเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้มิ้นจะยังไม่แยกกอไม่แยกหน่อของน้องเขาเนาะเพราะว่ามิ้นเนี่ยจะให้น้องเขาเป็นฟอร์มกอที่แบบเป็นทรงพุ่มสวยนั่นเองนะคะ ส่วนตัวนี้ส่วนใบตัวนี้นะคะซึ่งใบตัวนี้น้องเขาแบบไม่สวยก็เด็ดทิ้งเลยนะคะเพื่อนๆเพราะว่าเหมือนกับว่าเขาจะไปแย่งสารอาหารกันนะคะ ก็ไม่ยากนะคะเพื่อนๆในการดูแลบอนสีเนี่ยเพียงแค่เราใส่ใจเขาในเรื่องของดินในเรื่องของแสงเนี่ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใส่ปุ๋ยบำรุงอะไรเขามากมายนะคะเพื่อนๆเพียงแค่ดินเนี่ยดินดีก็มีชัยไปกว่าครึ่งแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ จากนั้นนะคะมิ้นจะลดน้ำเขาด้วยน้ำด่างขี้เถ้านะคะเพื่อนๆ ซึ่งน้ำด่างขี้เถ้าเนี่ยมิ้นก็ได้ทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ประโยชน์ของน้ำด่างขี้เถ้าเนี่ยมิ้นจะใช้ลดเขาเพื่อที่จะป้องกันเชื้อราในดิน แล้วก็ป้องกันเพลี้ย ป้องกันมด ป้องกันแมลงที่อยู่ในดินนะคะเพื่อนๆเราก็จะลดเขาเลยนะคะ ก็จะลดน้ำตามค่ะ หลังจากที่เราเปลี่ยนดินนะคะเนี่ยมิ้นก็จะลดน้ำให้ดูนะคะ ดูลักษณะการระบายน้ำของน้องเขานะคะเมื่อเราลดไปแล้วเนี่ยเขาจับระบายน้ำได้ดีนะคะเพื่อนๆนี่แหละค่ะคือเหตุผลหนึ่งที่จะทำให้ต้นบอนสีของเรานั้นสวยนะคะเพราะว่าบอนสีเนี่ยเขาจะชอบดินร่วนดินที่สามารถระบายน้ำได้ดีนะคะเพื่อนๆดินที่มิ้นได้นำมาปลูกบอนสีเนี่ยก็จะเป็นดิน ใบก้ามปูหมักนั่นเองนะคะถ้าเพื่อนๆบ้านไหนเนี่ยที่มีบอนสีลักษณะอาการเป็นแบบนี้นะคะต้นไม่โตต้นแคะแกนไม่แทงหน่อไม่แทงยอดขึ้นมาใหม่เนี่ยก็ให้เรามาสังเกตดูที่ดินนะคะถ้าเกิดว่าดินเนี่ยเขามีความแน่นมากเกินไปเราก็ควรที่จะเปลี่ยนดินให้กับน้องเขานั่นเองนะคะเพื่อนๆเพื่อที่จะให้น้องเขาเนี่ยกลับมาสวยเหมือนเดิมนะคะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ